สวัสดีครับ วันนี้นะครับ adpok ก็จะเอาลำโพง JBL Duo มาแนะนำเพื่อนๆนะครับเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ต้องการเสียงดังกระหึ่มความมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม ดูหนัง หรือว่าฟังเพลง ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลย เรามาดูในส่วนของฟีเจอร์นะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวนี้ก็รองรับระบบเสียง Dolby Audio นะครับให้เสียงที่ชัดเจนสมจริง สามารถเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธได้นะครับ ด้านข้างก็เป็นประมาณนี้นะ ถือว่าออกแบบกล่องมาได้อย่างสวยงามเลย ส่วนนี้เป็นฟีเจอร์ด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนว่า JBL Quantum Surround นะครับ ตัวนี้มีฟีเจอร์อย่าง Surround Sound ด้วยนะครับผมช่วยให้เสียงมันโอบล้อมเรามากยิ่งขึ้น เสียงสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของลำโพงนะครับ ก็มีทั้งเสียงเบสแล้วก็เสียงแหลม ซึ่งให้รายละเอียดเสียงที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ Plug and Play สามารถเสียบแล้วใช้งานได้เลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ ยู เอส บี คุณภาพสูงนะครับผมให้เสียงที่มีคุณภาพมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นบลูทูธด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรูปร่างหน้าตาใกล้ๆกับตัว JBL Quantum Duo กันเลยครับ เราก็มาดูรูปร่างหน้าตากันใกล้ๆกันเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยงามมากๆเลยนะกับไฟ RGB นะครับ มีให้เราปรับโหมดได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะ เดี๋ยวทีนี้เราพามาดูใกล้ๆกันก่อนดีกว่าว่าการออกแบบดีไซน์จะเป็นยังไงนะครับ นี่ เป็นยังไงบ้างครับ นี่ดอกลำโพงครับผมสองดอกเลย ให้เสียงเบสแล้วก็เสียงแหลมนะครับ แล้วก็จะเล่นลวดลายตรงนี้ ดูสวยงามแล้วก็ดูเป็น gaming มากๆเลยนะครับ นี่แล้วก็จะมีแบบเส้นไฟ RGB อยู่ข้างในด้วยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นที่ปรับความสว่างไฟ ส่วนนี้จะเป็นการเปิดปิดโหมด surround ส่วนนี้จะเป็น volume เพิ่มเสียงลดเสียง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่เสียบหูฟังนะครับ นี่เสียบตรงนี้เลยมีสัญลักษณ์หูฟังนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ นี่ครับ สวยงามมากผมจะเล่นลวดลายแบบดิจิตอลนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นขีดๆแบบนี้นะครับ ดู สวยงามแล้วก็ดูไซไฟมากเลยนะครับ ส่วนด้านข้างตัวนี้ก็จะมี RGB เหมือนกันนะถือว่าสวยงามมากครับผม ด้านใต้ก็จะเป็นฐานรองเพื่อยกระดับให้องศาเสียงตรงกับหูเรามากยิ่งขึ้นนะครับ มีสีส้มด้วยถือว่าเป็นสไตล์ของ JBL นะครับ นี่ สวยงามมากครับผม ในส่วนของ ด้านซ้ายเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นตัว control หลักเลยนะครับแล้วก็ข้างบนจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดลำโพงการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธแล้วก็โหมดไฟในส่วนตรงนี้ก็เป็นการปรับสีไฟ นะครับ control ผ่านตรงนี้ได้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการปรับตรงนี้บ้างดีกว่าว่าจะมีอะไรให้เราปรับบ้างนะครับตรงนี้ครับจะเป็นการปรับระดับไฟแค่แตะเบาๆนะครับอันนี้คือปิดไปเลยแต่อีกทีนึงที่จะเป็นการ เพิ่มไฟนิดนึงนะครับเผื่อใครรู้สึกว่าแสบตาแสงสว่างเกินไป เพิ่มแสงระดับหนึ่งแล้วก็เพิ่มแสงแสงก็จะสว่าง กดอีกทีก็จะปิดนะครับอ่ะผมเปิดสว่างไว้ในส่วนของ volume นะครับเวลาเรา หมุน volume มันจะมี เล่นรายละเอียดนิดหน่อยนะครับเห็นไหมมันก็จะ เป็น ระดับแสงตามที่เราเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อ่า ส่วน surround นะครับเราแค่แตะเบาๆปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมปิดสีซะงั้นนะครับอ่ะเนี่ยถ้าเป็นสีขาวเนี่ยเราเปิด surround ถ้าเราแตะถ้ามันไม่ขึ้นสีขาวเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้เปิด surround นะครับนี่ถ้าเป็นนี่คือ เปิด surround อ่ะต่อมาก็จะเป็นการเปิดปิดนะครับกดทีเดียวมันก็จะปิดไปเลยแล้วก็จะเล่นเอฟเฟกต์นิดหน่อยแล้วก็เปิดปุ๊บมันก็จะ ขึ้นมา ฟึบนี่ นี่ก็ เปิดขึ้นมาแล้ว ต่อมาบลูทูธเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกทีนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโหมดไฟก่อนแล้วกันนะครับอ่ะต่อมาครับผมโหมดไฟปุ๊บอันนี้จะเป็นแบบโหมด static นะครับจะเป็นแบบสีเดียวไปเลย นะครับมันก็จะมีแบบ RGB นิดหน่อย ส่วนนี้ครับก็จะกระพริบตาม เสียงที่เราเปิดนะครับส่วนอีกโหมดนึงจะเป็นโหมด flow ผมชอบโหมดนี้มากเวลาเสียงมัน ดังอะไรเงี้ยมันจะวิ่งตามเสียงนะครับถือว่าโหมดนี้น่าสนใจมาก อ่ะผมกลับมาโหมดเดิมนะครับทีนี้ เราสามารถปรับสีไฟได้นะผมอยากจะให้เป็นสีอะไรปรับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ถือว่าตอบโจทย์มากครับผมเราเอาเป็นธีมห้องก็ได้ธีมห้องเราสีม่วงแล้วก็ปรับเป็นสีม่วงนี่ตาม background นะครับ อ่ะสีเห็นไหมตามนี้แต่ถ้าเรากดค้างสองวิมันก็จะเป็นโหมด RGB นะครับแบบนี้สวยงามมาก นะโอเคทีนี้เราจะมาเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับผมการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเนี่ยผมแนะนำให้ใช้งานในลักษณะการฟังเพลงการดูหนังนะครับถ้าเล่นเกมโหมดบลูทูธยังไม่ค่อยเหมาะนะครับเพราะว่ามันจะเกิดการ delay ถ้าเล่นเกมต้องการการตอบสนองเสียงค่อนข้างไวผมแนะนำให้เสียบสายตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์ดีกว่านะครับทีนี้ผมจะมาสอนการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธแล้วกันนะครับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเพียงแค่เรากดปุ่มตรงกลางนะครับผมมันจะมีสัญลักษณ์บลูทูธให้เราดูอยู่นะครับกดตรงกลางปุ๊บ มันก็จะดังปึ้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 งแบบนี้นะครับทีนี้นะครับขึ้นชื่อ JBL Quantum Duo แล้วแล้วเราก็ กดเชื่อมต่อ อ่า พอมันเชื่อมต่อปุ๊บมันจะดังติดดึงนะครับแล้วเราก็อ่ะลองกด
In the dark, I Don't regret.
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับกับการเล่นสีสันโหมดไฟแล้วก็การเชื่อมต่อผ่านบลูทูธซึ่งเชื่อมต่อง่ายมากๆเลยนะครับนอกจากจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนอกจากจะเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อผ่าน Xbox PlayStation หรือว่าพวก Mobile Device ต่างๆ สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับถือว่าเป็นลำโพงที่ค่อนข้างคุ้มตอบโจทย์ทุกลักษณะการใช้งานเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวทีนี้เราจะไปดูในส่วนการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการเปิดปิด surround นะครับตอนยิงปืนพอเปิด surround ปุ๊บ รู้สึกว่าเสียงมันก้องกังวานเหมือนแบบเรายิงจริงๆเลยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนเปิด surround กับเปิดปิด surround เนี่ยนะครับตอนแยกเสียงซ้ายขวาถ้าเปิด surround เนี่ยผมว่าอาจจะมีเสียงเพี้ยนได้นะครับผมแนะนำถ้าเล่นเกมที่แบบจริงจังในการแยกเสียงซ้ายขวาผมแนะนำผมคิดว่าปิด surround มันน่าจะให้เสียงที่ค่อนข้างแม่นยำกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิด surround เนี่ยเสียงมันค่อนข้างรอบตัวแล้วผมคิดว่า มันอาจจะฟังแบบเพี้ยนได้นะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับว่าเปิดปิด surround เนี่ยเพื่อนๆชอบสไตล์เสียงแบบไหนมากกว่ากันนะครับ หรือว่าถ้าแบบจริงจังกับการแยกเสียงซ้ายขวาเลยเนี่ยผมแนะนำไปเล่น JBL Quantum วันอะไรเงี้ยจะ แยกเสียงซ้ายขวาได้โอเคกว่านะครับเพราะว่าเราโฟกัสเสียงได้ค่อนข้างดีกว่ามันมีฟีเจอร์อย่าง Active Noise Cancelling ด้วยนะครับช่วยตัดเสียงภายนอกทำให้เราโฟกัสเสียงภายในเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอ้รู้สึกว่าเปิดปิด surround นี้ character เสียงมันต่างกันเลยนะพอเปิด surround ปุ๊บเสียงมันจะก้องๆนะครับ นะพอปิดเสียงมันจะเม็ดๆนะครับ ประมาณนี้ ครับผมเราก็ได้ทำการทดสอบการแยกเสียงซ้ายขวากับตัว JBL Duo ตัวนี้แล้วนะครับ ปรากฏว่ายังไม่เป็นที่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เหมาะกับการเอามาฟังแนวแยกเสียงซ้ายขวาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเน้นแยกเสียงซ้ายขวาตั้งแต่แรกเนี่ยผมแนะนำไปเล่นตัวหูฟังจะดีกว่านะครับ เพราะว่า JBL Duo ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับเกมแนวสงครามแนวที่แบบไม่ได้จริงจังกับการแยกเสียงซ้ายขวา แนวฟังเพลง แนวดูหนังแบบต้องการเสียงกระหึ่มอะไรเงี้ยผมต้องการความใส่ใจในการฟังเพลงต้องการการต้องการความใส่ใจในการเล่นเกมเนี่ยตัวลำโพง JBL Duo ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับ แต่ถ้าจริงจังกับการแยกเสียงซ้ายขวาเนี่ยผมแนะนำไปดูฝั่งตัวหูฟังดีกว่านะครับแล้วก็มาทดสอบกันเลยนะครับ ครั้งแรกผมจะลองปิดโหมด surround ก่อนนะครับ เราจะมาลองฟังกันดูว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับโหมดเปิด surround ผมรู้สึกว่าพอเปิด surround ปุ๊บเสียงมันโอบล้อมเรามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนสมจริงมากยิ่งขึ้นนะนี่ครับ เสียงมันดังกระหึ่มดีนะครับ นี่ครับดูดิเสียงระบงระเบิดนะลองฟังดูนะครับ สมจริงมาก ต่อไปเดี๋ยวเราลอง ไปบุกกันจริงๆดูนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวเพิ่มเสียง นะครับอ่ะลองฟังกันดู อ่ะลองปิด surround เปิด surround รู้สึกว่าเสียงมันละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงมันโอบล้อมเรามากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนเสียงแบบอยู่รอบตัวเราเลย ปิด surround เปิด surround
We've established control at Objective Baker.
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกับการเปิดปิดโหมด surround กับเกมแนวสงครามนะครับบอกเลยว่าเมื่อเราเปิดโหมด surround แล้วนะครับ เสียงมันสมจริงมากๆนะครับ เหมือนแบบเสียงมันเราแบบเข้าไปอยู่ในสงครามภายในเกมจริงๆเลยนะ
Who the hell are you?